อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีผู้ปกครองและก็นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ทุกท่านนะครับ วันนี้คุณครูมหาดีนะครับ จะมา สรุป หน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ ระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อนะครับ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ ระบบต่อมไร้ท่อนะครับ ระบบต่อมไร้ท่อ Endocrine Gland ระบบต่อมไร้ท่อในร่างกายเรานะครับ ประกอบไปด้วย9ต่อมนะครับ 1. ต่อมใต้สมอง หรือเรียกอีกหนึ่งชื่อว่าต่อม pituitary gland 2. ต่อมไทรอยด์ thyroid gland 3. ต่อมพาราไทรอยด์ parathyroid gland 4. ต่อมหมวกไต adrenal gland 5. ต่อมไพเนียล pineal gland 6. ตับอ่อน 7. ต่อมเพศ ประกอบไปด้วย เพศชายก็คืออัณฑะ และเพศหญิงก็คือรังไข่ ต่อมสุดท้ายก็คือต่อมไทมัส thymus gland เดี๋ยวคุณครูจะมีวิดีโอประกอบนะครับ ขอให้นักเรียน ตั้งใจฟังแล้วก็ดูให้ดีนะครับ
ระบบต่อมไร้ท่อ Endocrine System
ระบบต่อมไร้ท่อ คือกลุ่มเซลล์หรืออวัยวะที่ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมน ซึ่งทำให้ร่างกายเราสามารถทำงานได้เป็นปกติ ระบบต่อมไร้ท่อเป็นระบบที่มีการทำงานอันซับซ้อน ควบคุมการเจริญเติบโต และการทำงานของร่างกาย ต่อมไร้ท่อเป็นกลุ่มเซลล์หรืออวัยวะขนาดเล็กมีอยู่ทั่วร่างกาย และผลิตสารที่เรียกว่าฮอร์โมนเข้าสู่ระบบหมุนเวียนโลหิต ต่อมไร้ท่อแต่ละส่วนมีหน้าที่เฉพาะด้าน ตัวอย่างเช่น ผลิตฮอร์โมนซึ่งเกี่ยวข้องกับภาวะอารมณ์ การเจริญเติบโตของร่างกาย การทำงานของอวัยวะภายใน รวมถึงระบบสืบพันธุ์
ต่อมไร้ท่อที่สำคัญ ได้แก่ ต่อมใต้สมองไฮโพทาลามัส ต่อมใต้สมองพิทูอิตาลีส่วนหน้า ต่อมใต้สมองพิทูอิตาลีส่วนหลัง ต่อมไทรอยด์ ต่อมพาราไทรอยด์ ตับอ่อน ต่อมหมวกไต และต่อมเพศ ระบบต่อมไร้ท่อแต่ละต่อมจะมีโครงสร้างและหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งประกอบด้วยต่อมไร้ท่อต่างๆ ดังต่อไปนี้ ต่อมไพเนียลเป็นต่อมเล็กๆ ที่อยู่บริเวณกึ่งกลางสมองส่วนซีรีบัม ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งควบคุมการนอนหลับ และควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย เพื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ของมนุษย์ ต่อมใต้สมองพิทูอิตาลีแกน มีขนาดเล็กมาก เท่ากับถั่วลันเตา หรืออาจเรียกว่า master gland เนื่องจากเป็นต่อมที่สำคัญที่สุดในระบบต่อมไร้ท่อ ฮอร์โมนที่ผลิตออกมา คือฮอร์โมนควบคุมการทำงานของต่อมไร้ท่ออื่นๆ ต่อมใต้สมองไฮโพทาลามัส มีความสัมพันธ์กับระบบประสาท ควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ความหิว และการกระหายน้ำ โดยหลั่ง Releasing Hormone หรือ Inhibiting Hormone เพื่อควบคุมการทำงานของต่อมใต้สมองพิทูอิตาลีอีกทีหนึ่ง ต่อมไทรอยด์เป็นต่อมที่อยู่บริเวณด้านหน้าของลำคอ มีรูปร่างเหมือนผีเสื้อ เป็นต่อมไร้ท่อมีขนาดใหญ่ที่สุด และมีเส้นเลือดมาเลี้ยงมากที่สุด มีน้ำหนักประมาณ 28 กรัม ทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนไทรอกซิน และฮอร์โมนแคลซิโตนิน ซึ่งควบคุมการสร้างพลังงานจากสารอาหาร การพัฒนาสมอง และระบบประสาท มีความสำคัญในการสร้างกระดูก โดยทำหน้าที่เพิ่มการสะสมแคลเซียมที่กระดูกในส่วนต่างๆของร่างกาย ต่อมพาราไทรอยด์ประกอบด้วยต่อมเล็กๆ 4 ต่อม มีขนาดเล็กเท่าเมล็ดถั่วเขียว ฝังอยู่ด้านหลังของต่อมไทรอยด์ ซึ่งจะทำงานควบคู่กัน เป็นต่อมไร้ท่อที่สำคัญต่อชีวิตของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมนี้คือ พาราทอร์โมน ที่ทำงานควบคุมระดับแคลเซียมในเลือด โดยจะเพิ่มการสลายแคลเซียมที่กระดูก อย่างที่ทราบกันว่าแคลเซียมมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการสร้างกระดูกและฟัน การทำงานของกล้ามเนื้อ และการแข็งตัวของเลือด ต่อมไทมัส ต่อมไทมัสมีลักษณะเป็นพูสองพู อยู่บริเวณทรวงอก รอบหลอดเลือดใหญ่ หรือบริเวณขั้วหัวใจ ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนไทโมซิน ซึ่งจะไปกระตุ้นให้เนื้อเยื่อของต่อมไทมัส สร้างลิมโฟไซต์ชนิดเซลล์ทีหรือทีเซลล์ ซึ่งเป็นระบบภูมิคุ้มกันที่สำคัญของร่างกาย ตับอ่อนประกอบด้วยกลุ่มของเซลล์2ชนิด ได้แก่ เบต้าเซลล์ เป็นเซลล์ขนาดเล็ก มีจำนวนมาก ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งทำหน้าที่รักษาระดับน้ำตาลในเลือด ในกรณีคนที่ขาดอินซูลิน ทำให้เป็นโรคเบาหวาน อัลฟาเซลล์ เป็นเซลล์ที่มีขนาดใหญ่ แต่มีจำนวนน้อยมาก มักอยู่ตามขอบของกลุ่มเซลล์ ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนกลูคากอน ซึ่งมีหน้าที่เพิ่มน้ำตาลในเลือด โดยเร่งสลายไกลโคเจนในตับให้เป็นกลูโคส และเร่งการสร้างกลูโคสจากโปรตีน ต่อมหมวกไตมีรูปร่างคล้ายผลองุ่น เป็นหมวกสามเหลี่ยมครอบส่วนบนของไตทั้งสองข้างไว้ ประกอบด้วย2ส่วน คือ ต่อมหมวกไตชั้นนอก สร้างฮอร์โมนกลูโคคอร์ติคอยด์ ซึ่งทำหน้าที่กระตุ้นตับให้เปลี่ยนกรดอะมิโนและกรดไขมันสะสมไว้ในรูปของไกลโคเจน ฮอร์โมนมิเนอรัลโลคอร์ติคอยด์ ควบคุมความสมดุลของน้ำและแร่ธาตุในร่างกาย ฮอร์โมนเพศ ทำให้เกิดการเจริญของอวัยวะเพศเป็นไปอย่างปกติ ต่อมหมวกไตชั้นในจะทำหน้าที่เมื่อเผชิญหน้ากับภาวะเครียด ตื่นเต้น ตกใจ กลัว หนีภัย เมื่อเจ็บปวด และออกกำลังกาย สร้างฮอร์โมน2ชนิด คือ ฮอร์โมนอีพิเนฟริน หรืออะดรีนาลิน กระตุ้นให้หัวใจบีบตัวแรง เส้นเลือดขยายตัว เปลี่ยนไกลโคเจนในตับให้เป็นกลูโคสในเลือด ทำให้มีพลังงานมากในขณะหลั่งออกมานอร์อีพิเนฟรินฮอร์โมน หรือนอร์อะดรีนาลีนฮอร์โมน กระตุ้นให้เส้นเลือดมีการบีบตัว ผลอื่นๆ คล้ายอะดรีนาลีน แต่มีฤทธิ์น้อยกว่า ฮอร์โมนจากอวัยวะสืบพันธุ์เพศชาย เรียกว่า แอนโดรเจน ตัวที่สำคัญที่สุดคือ เทสโทสเตอโรน มีหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโตของอวัยวะสืบพันธุ์ และควบคุมลักษณะขั้นที่2ของเพศชาย ซึ่งได้แก่ การมีเสียงแตก มีหนวดเครา และยังมีผลร่วมกับโกนาโดโทรฟิน คือ ลูทิไนซิ่งฮอร์โมน และฟอลลิเคิลสติมูเลติ้งฮอร์โมน จากต่อมใต้สมองในการกระตุ้นการสร้างอสุจิของหลอดสร้างอสุจิ ฮอร์โมนจากอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิง เอสโตรเจน สร้างมาจากเนื้อเยื่อขอบนอกของแกรเฟียนฟอลลิเคิล มีหน้าที่กระตุ้นและควบคุมลักษณะขั้นที่2ของเพศหญิง โดยกระตุ้นให้ต่อมน้ำนมเจริญเติบโตขึ้น กระตุ้นการเจริญของอวัยวะเพศ กระตุ้นมดลูก ในท่อนำไข่ เมื่อปริมาณเอสโตรเจนสูงขึ้น จะมีผลให้ลูทิไนซิ่งฮอร์โมนสูงขึ้น และกระตุ้นให้เกิดการตกไข่ โปรเจสเตอโรน สร้างมาจากคอร์ปัสลูเทียมของรังไข่ เมื่อไข่ตก ฮอร์โมนนี้มีผลในการกระตุ้นผนังในมดลูกให้หนาขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมในการฝังตัวของไข่ ซึ่งได้รับการผสม ช่วยลดการทำงานของมดลูก และพัฒนาเต้านมสำหรับการผลิตน้ำนม โพรสตาแกลนดิน มีหน้าที่เกี่ยวกับการบีบตัวของกล้ามเนื้อเรียบในระบบสืบพันธุ์และระบบทางเดินอาหาร การหลั่งน้ำอสุจิ และการสลายของคอร์พัสลูเทียม
ฮอร์โมนจากระบบทางเดินอาหาร เป็นฮอร์โมนที่มีหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหาร แกสตริน เป็นฮอร์โมนที่หลั่งจากกระเพาะอาหาร ทำหน้าที่กระตุ้นให้มีการเคลื่อนไหวของกระเพาะอาหาร และหลั่งเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยอาหารออกมา ซิครีติน เป็นฮอร์โมนที่หลั่งจากผนังลำไส้เล็ก ทำหน้าที่ตรงข้ามกับแกสตริน กระตุ้นตับอ่อนให้หลั่งไบคาร์บอเนตออกมา เพื่อลดความเป็นกรดในลำไส้ ช่วยทำให้สภาพของลำไส้เล็กมี pH เหมาะสมสำหรับเอนไซม์ที่จะทำหน้าที่ต่อไป ฮอร์โมนจากรก ฮอร์โมนฮิวแมนคอริโอนิกโกนาโดโทรฟิน หรือ HCG เป็นฮอร์โมนที่สร้างจากถุงน้ำคร่ำที่อยู่ติดกับมดลูก ถ้าปริมาณ HCG สูง แสดงว่าเกิดการตั้งครรภ์นั่นเอง นอกจากนี้ ฮอร์โมน HCG ยังทำให้เกิดอาการแพ้ท้องอีกด้วย ฮอร์โมนเหล่านี้มีผลต่อเซลล์และอวัยวะต่างๆ รวมถึงการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย การดูแลรักษาระบบต่อมไร้ท่อ ด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายเป็นประจำ ลดความเครียด พักผ่อนให้เพียงพอ และการมองโลกในแง่ดี จะควบคุมการทำงานของต่อมไร้ท่อ และฮอร์โมนให้อยู่ในความสมดุล และทำให้ร่างกายของเราสามารถทำงานได้เป็นปกติ
อันนี้ก็คือ ต่อมไร้ท่อนะครับ หลังจากนี้ก็ให้นักเรียนทำแบบทดสอบเก็บคะแนนนะครับ ของระบบต่อมไร้ท่อ และระบบประสาท ขอจบการ สรุปเนื้อหาของหน่วยการเรียนรู้ที่1ระบบต่อมไร้ท่อ ขอขอบคุณผู้ปกครองและก็นักเรียนนะครับ ทุกท่านนะครับที่ตั้งใจ เรียน ร่วมกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ